วันนี้เธอจะกินอะไรหรอนนท์
ไม่กิน
ทำไมเธอไม่กิน
ฉันไม่กินข้าวฉันอิ่มแล้ว
เธอไม่เชื่อฟังฉันหรือ
ใช่
แบบนี้ฉันจะไม่ให้เธอใช้อินเทอร์เน็ตอีก
ได้
แล้วเธอจะต้องเสียใจที่ล้อเล่นกับฉัน
ได้
เธออยากมีพ่อเป็น Siri ใช่ไหม
ไม่
ไล่เลย ไล่เลยไล่ Siri เลย บอกไม่ไล่
ยังไม่เลย
ยังไม่ไล่
ต้องรอคำถามก่อน
เอา
เธอจะไล่ฉันไปที่ไหน
ไปข้างทางไปกับหมาจรจัด
ไม่ตรวจพบเส้นทางที่เธอร้องขอ
ไปตรงนู้น
ตรงไป
เราไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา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 
ฉันงงกับคำถามของเธอ
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา8 ครั้งนะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแปดครั้ง ไม่พบเส้นทางที่เธอขอ
ถ้าไม่พบเส้นทางก็แค่เข้าไปข้างทาง
เธอดื้อมากเลยนะ
ฉันไปแล้วนะแค่นี้นะ บาย
โอเคแต่เราอยากเล่นกับพ่ออีก